สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็มาดูกันต่อในการวาดกราฟเส้นตรง คราวนี้จะให้วาดเป็นตัวที่มีความชันติดลบบ้างนะครับ เพราะคราวที่แล้วเป็นความชันมีค่าเป็นบวก วาดไปแล้วเนาะ คราวนี้จะมายกตัวอย่างในกรณีที่ติดลบจะทำยังไงนะครับ ซึ่งได้พูดเกริ่นไว้คร่าวๆในคลิปที่แล้วเนาะ ก็จัดรูปให้อยู่ในรูปนี้จากอนุสมการที่โจทย์ให้นะครับ ห้า เอ็กซ์ เท่ากับลบ y บวกสอง จัดให้อยู่ในรูปนี้ y เท่ากับ mx บวก b m ก็คือความชัน b คือจุดตัดแกน y นะครับ เพราะฉะนั้นก็ย้ายข้างก็เอาลบ y ไปฝั่งซ้าย ห้า เอ็กซ์ มาฝั่งขวา ลบ y มาฝั่งซ้ายจากลบกลายเป็นบวก ห้า เอ็กซ์ จากซ้ายมาขวาจากบวกห้าก็เป็นลบ ห้า เอ็กซ์ นะครับ บวกสองเลขเดิม เพราะฉะนั้นจัดรูปได้หน้าตาเหมือนกันเรียบร้อยแล้ว y เท่ากับ mx บวก b เพราะฉะนั้นจุดตัดแกน y คือพิกัด สอง หนึ่ง สอง มันเป็นจุดตัดนะครับ ก็จุดไปเลย อันนี้คือเราได้แล้ว หนึ่งจุดก็หาอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตอบ เพราะฉะนั้น slope ความชันเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ เดลต้า y หารด้วย เดลต้า x เนาะ แกน y หารด้วยแกน x ซึ่งในที่นี้ความชันมันมีค่าเท่าไหร่ครับ นี่มันเขียน ความชันมีค่าเท่ากับลบห้าเนาะ รู้ได้ไง เพราะ m คือความชัน จัดรูปแล้วสัมประสิทธิ์ตัวแปร x คือความชันก็คือลบห้า ลบห้า ถ้าจัดในรูปเศษส่วน ให้ตัวส่วนเป็นหนึ่งนะ พอได้เลขจำนวนเต็ม เอาเครื่องหมายลบไว้กับแกน y เสมอนะครับ เอาเครื่องหมายลบไว้กับแกน y ก็ได้ลบห้าส่วนหนึ่งนั่นเอง ก็คือได้ลบห้าตัวนั้น นั่นแปลว่าถ้า x เพิ่มไปหนึ่งแต้ม y จะลงไปห้าแต้ม x มาที่หนึ่ง y จะลงไปห้าแต้ม เพราะนั้นจากสองลงไปห้าก็เหลือที่ลบสามเนาะ อันนี้ก็ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ลบสาม จุดที่สองตัวนี้เขาตัดกัน อืม ก็คือจุดที่เอาไว้ลากเส้นตรงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ สมการเส้นตรงที่ต้องการนั่นเองเนาะ อืม อันนี้ก็เป็นการนำเสนอในแบบนี้ หรือถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้ก็เอาแบบที่ผมเคยสอนในพีชคณิตทั่วไปแล้วกันเนาะ ก็คือได้จุดตัดแกน y แล้วก็ไปหาจุดตัดแกน x โดยให้ y เท่ากับศูนย์ แค่นั้นเอง แล้วก็จุดพิกัดแกน x ที่จะต้องโดนตัดก็แถวๆนี้เนาะ แล้วก็ขีดเส้นตรง ก็ลองไปเปิดดูได้เนาะ ไม่ ไม่สอนซ้ำแล้วกัน วันนี้ก็แค่นี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ